เอาละครับเรามาลุยกันต่อที่อาชีพสุดท้ายของปัจจุบันนี้นะครับที่เขาปล่อย preview มานะคุณผู้ชมก็คืออาชีพสุดที่รักของผมนั่นเองนะครับจอมยุทธนะครับจะเดมเออเอาลูกรักไว้สุดท้ายเลยนะฮะใครหลายๆคนที่ติดตามผมนะก็จะเห็นว่าผมเล่นจอมยุทธเป็นอาชีพหลักนั่นเองนะโดยเฉพาะจอมยุทธธรรมะนะครับคุณผู้ชมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกานะฮะเรามาดู preview คลาสหนึ่งถึงคลาสเพลิงพายุของจอมยุทธกันเลยนะครับอ่ะเริ่มที่กระบี่นะครับอันนี้เราน่าจะเห็นกันหมดแล้วเนาะ แต่ว่าก็เอาไว้ให้เผื่อเผื่อใครที่ยังไม่เคยเล่นจอมยุทธได้เห็นกันหน่อยแล้วกันนะครับว่า skill มีประมาณนี้นะฮะอืมก็จะสั้นๆหน่อยนะ <laughs> ตอนมันยังไม่ได้เป็นไทเหอเนาะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ skill ที่หนึ่งนะครับของกระบี่นะครับ ไปกันต่อ อ่าอันนี้เป็น skill ที่สองของกระบี่นะครับ คลาสแรกเราจะได้ใช้ skill ประมาณนี้นะครับ อืมไปกันต่อครับผม อ่าคือผมรู้สึกว่าแอบเสียดาย skill นี้นะแอบเสียดาย skill นี้ตอน พี ซี มันทำมาได้ดีกว่านี้นะผมว่า พออยู่ใน mobile skill นี้แอบโดน nerf นิดหน่อยนะผมรู้สึกว่าผมชอบลายเส้นใน พี ซี มากกว่านะครับแต่ต้องไปรอลุ้นอีกทีว่าตอนเป็นไทเหอแล้วจะสวยงามอร่ามแท้แลตะลึงหรือเปล่ามาไปกันต่อที่ดาบ อืม คือไม่ว่าจะเป็น พี ซี หรือ mobile นะครับก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับตอนคลาสแรกๆนะจอมยุทธนี่คือไม่ต่างจากจอมพลังนะตอนคลาสหนึ่งอ่ะผมบอกไว้เลย ตราบใดที่ยังไม่ได้ skill หกสิบสองไม่ได้เจ็ดสิบหกไม่ได้แปดสิบสามไม่ได้หนึ่งร้อยสี่ไม่ได้ไทเหอร้อยเนี่ยผมบอกเลยว่ามีมจัดๆเลยนะครับใครที่เล่นจอมยุทธได้นี่ถือว่าคุณมีวิทยายุทธที่แบบหนาแน่นอยู่อะมีความอดทนอดกลั้นสูงพอสมควรเลยนะครับเนาะไปกันต่อครับ อ่า skill ที่สอง <laughs> ดูให้ดูอะ skill ที่หนึ่ง skill ที่สอง เออโคตรเศร้าเลยอ่ะ เหลือจะเชื่อนะฮะ ผมเล่นไปได้ไงวะเนี่ยตอนแรก อ่า อันนี้ค่อยแบบ ค่อยตื้นตันใจมานิดนึงอะ แต่ก็ยังขาดความแรงอยู่ดีนะ skill นี้ ส่วนตัวชอบ mobile มากกว่านะครับ พี ซี ไม่เท่ขนาดนี้นะ พี ซี มันจะเป็นงุ้มๆอ่ะมันจะเป็นดาบมนๆนะมันจะยังไม่แหลมเชิดอย่างนี้นะครับใน mobile เขา rework มาให้มันแบบแหลมเชิดดูเป็นดาบขึ้นเนาะไปกันต่อครับผมอ่าอันนี้เป็นไทเหอนะครับเขาเริ่มด้วย skill ถ้าจะไม่ผิดจะเป็นไทเหอตอนเวลเก้าสิบสามนะครับเก้าสิบสามได้มั้งไม่เก้าสิบสามก็ได้เก้าสิบห้าแหละถ้าผมจำผิดต้องขออภัยนะครับอืมประมาณนี้นะอันนี้ไม่ว่าจะเป็นกระบี่หรือว่าหรือว่าดาบนะครับได้ใช้กันหมดเนาะประมาณเวลเก้าสิบขึ้นไปแล้วกันผมจำไม่ได้นะไปกันต่อฮะ อ่า อ่ะเป็นไทเหอลัดเท่ขึ้นมาแล้วนะฮะอันนี้เป็นไทเหอกระบี่นะครับคุณผู้ชมจากที่สั้นกุดดุดกล่องดองนะแบบนิดเดียวนะก็คือใหญ่ขึ้นมาใหญ่แล้วก็ยาวขึ้นมาแล้วแทงสองทีด้วยนะประเด็นนะ อืม ไปกันต่อ อ่า วิ วิวิวิสวยอยู่นะ สวยสวยสวย แต่ skill นี้ผมว่าใน พี ซี สวยกว่า พี ซี detail มันสวยกว่านี้ผมจำได้ส่วนตัวสำหรับเป็น main แล้วผมรับได้ผมรับได้ประมาณนี้ผมรับได้เออนะรับได้รับได้ ไปกันต่อครับ โอ้ โอ้ โอ้ไกลดีนะไกลอยู่นะ อืม ยังเหมือนเดิมนะถ้ารูปแบบ skill อะชอบใน mobile มันใหญ่ขึ้นแล้วก็อลังการขึ้นแต่ถ้า detail กับ texture หรือว่าลายเส้นเนี่ยผมยังชอบ พี ซี อยู่ อยู่ดีนะ ยังชอบ พี ซี มากกว่าอยู่ดีนะครับ อ่ามาเป็นดาบละ ไทเหอ skill แรกนะฮะ ฟันสองทีหรือว่าสามทีเนี่ย ชึบชึบชึบมาสามทีสามทีแต่ว่าโดนจริงสองครั้งนะครับสี่เป้าหมาย skill นี้ลองมาแล้ว มาไปกันต่อครับผม เฮ้ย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  เฮ้ยมันมีว่ะ มันมีทรงอยู่นะคุณผู้ชม วิ หรือว่าแปดสิบหกผมจะลองรีกลับไปเล่นดาบดูอีกครั้งหนึ่งดีนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันดูมี มันดูเป็นสง่าราศีอ่ะอันนี้ชอบนะ อันนี้ทำมาได้ดีกว่า พี ซี เยอะเลยคุณผู้ชม เออให้มันได้อย่างนี้สิ จะสมกับเป็นลูกรักผมหน่อยคุณผู้ชม เออนะฮะก็ต้องไปรอดูการใช้งานจริงนะครับว่ามันจะ ว้าวซ่าเหมือนที่เราเห็นไหมหรือว่ามันเป็นแค่ภาพลวงตากันนะ ไปกันต่อครับผม โอ้ โอ้ เดี๋ยว ให้ดูเต็มจอเลย skill นี้ โอ้โห โห Amazing มาก tie-in ป่ะอันนี้คือลูกรักนะ <laughs> ต้องอวยหน่อย เฮ้ย หล่อเท่จัดคุณผู้ชม อืม ดีไม่มีคอมเมนต์ดีมาก <laughs> ดี ดีอย่างเดียวนะอันนี้ ชอบเลยด้วยส่วนตัวแล้วที่ผมชอบเล่นจอมยุทธนะครับจอมยุทธ นะผมชอบ skill นี้แหละ ชอบ skill เวลร้อยไทเหอนี่แหละคุณผู้ชมผมโคตรชอบที่สุดละ skill เนี้ย นะไปกันต่อเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นานเดี๋ยวเขาจะหาว่าอวยเกินนะครับ อ่า เริ่มที่สกิล อ่า อันนี้เป็นของธรรมะนะครับ สกิลคลาสสองของธรรมะนะ เขาเริ่มที่สกิลแปดสิบสามก่อนนะครับ เป็นสกิลรวมเนาะ ไม่ว่าจะเป็นดาบหรือว่า อ่า กระบี่ได้ใช้ทั้งคู่นะครับ สกิลนี้ อ่า ต่อไปเลย เป็นสกิลของกระบี่นั่นเองนะ สกิลหกสิบสอง ใน พี ซี นะ แต่ถ้าเป็นใน mobile ก็เป็นสกิลที่หนึ่งแล้วกันเนาะ ของกระบี่ครับผม อ่า อันนี้เป็นสกิลเจ็ดสิบหกหรือว่าสกิลที่สองนะฮะ อืม อันนี้เราเห็นกันบ้างอยู่แล้วเนาะ อืม อ่ะ อันนี้ก็เป็นสกิลหากินนะครับ สกิลเก้าสิบเจ็ดหรือสกิลที่สามนะครับ อืม การใช้งานจริงมันก็ไวอยู่นะคุณผู้ชม มันไม่ได้ช้า นี่ผมรู้สึกว่ามันช้ากว่าการใช้งานจริงนะ ไปกันต่อนะ อืม ร้อยสี่ก็ไม่ได้ต่างอะไรจาก พี ซี มากเท่าไหร่เนาะ แต่ว่ารู้สึกว่าสวยขึ้นนะ ถ้าเป็นสกิลร้อยสี่ของกระบี่นี่ผมชอบ mobile มากกว่านะ เพราะว่า พี ซี มันมันดูเป็นเส้นสองเส้นขีดไปขีดมา อันนี้ยังมี texture มี detail มีความแบบว่าความ blend ของแสงสกิลนะครับ ถ้าเป็นใน พี ซี มันกระหลงโป้งกว่านี้ <laughs> มันดูง่อยกว่านี้แล้วกันนะครับ เออ อันนี้ อันนี้ส่วนตัวผมชอบ mobile มากกว่านะสกิลนี้ มา ไปกันที่ดาบบ้างนะ อืม อืม ดาบ อันนี้ขอออกความเห็นหน่อยแล้วกันเนาะ สกิลนี้ผมชอบใน พี ซี มากกว่า พี ซี คือดีกว่านี้อ่ะ <laughs> แต่การใช้งานจริงอ่ะ mobile ดีกว่าเยอะนะครับ เพราะว่าถึงเราจะเห็นแอนิเมชันแค่นี้ก็จริงนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันโดนไกลแล้วก็กว้างอยู่นะครับ เออ มันจะเป็นทำมุม เก้าสิบ องศานะครับ ประมาณนี้ ตั้งขึ้นไปนะ แล้วก็มาข้างหน้าอย่างนี้นะ เออ แล้วก็มอนแถวๆนี้ก็โดนอยู่นะคุณผู้ชม ไม่ได้สั้นเหมือน อ่า แอนิเมชันที่มันแสดงออกมาแค่นี้นะครับ เนาะ ประมาณนี้นะ อืม สกิลนี้ สกิลนี้ อ่า ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น อืม ยังเหมือนเดิมนะ สกิลนี้ยังเหมือนเดิม รู้สึกว่า อ่า สกิลที่ที่เราเห็นนะภาพรวมอะ mobile ดีกว่านะครับ แต่ว่า texture detail ลายเส้นความคมชัดอะไรอย่างนั้นน่ะ ผมยังชอบ พี ซี มากกว่าอยู่ดีนะครับ สกิลนี้ เนาะ ต่อไป อืม อันนี้ เก้าสิบเจ็ด ทำมาได้ดีกว่า พี ซี อยู่ ถึงแม้ว่า อ่ะทำมาได้ดีกว่า พี ซี ในรูปแบบการใช้งานแล้วกันเนาะ คือการใช้งานอ่ะ ใน พี ซี ผมไม่อัพเลยครับ สกิลนี้โดน โดนเป็นมีมอีกแล้วนะ สกิลนี้ คือเป็นสกิลมีมอ่ะ <laughs> พอเป็น mobile เอามาใช้ดีนะครับ ดีอยู่ โดนโดนมอนค่อนข้างที่จะกว้างด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่าตัวละครผมยืนอยู่ตรงเนี้ย แล้วมอนมันอยู่ layer ข้างล่างอ่ะ มันอยู่ชั้นข้างล่าง มันโดนนะครับคุณผู้ชม มันโดนนะ อืม มันมีข้อดีตรงนี้แหละนะครับ มันมันค่อนข้างที่จะครอบคลุมอ่า การใช้งานอยู่นะ อืม แค่ข้างหลังไม่โดนเฉยๆนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะช้าแต่มันโดนนะคุณผู้ชม แล้วก็มันไม่ได้สั้นๆเหมือนแค่แอนิเมชันที่เราเห็นเหมือนเดิมนะ คือบางทีมันอาจจะแหลมๆแลบๆไปไกลๆอยู่นะคุณผู้ชมสกิลนี้ แต่แค่มันอาจจะช้าไปนิดนึงนะ แต่ก็ <coughs> แต่ก็โดยรวมคือทำออกมาดีกว่า อ่า พี ซี นะครับ อ่า สกิลนี้ให้ mobile นะครับ ให้ mobile ให้ mobile มา ร้อยสี่ ร้อยสี่คือการใช้งานก็ยังเหมือนเดิมนะ การใช้งานผมว่า อ่ะ mobile อ่ะให้ให้คะแนน mobile มากกว่านะครับ การใช้งานจริงอ่ะ mobile ทำได้ดีกว่า แต่ยังเหมือนเดิมนะครับ ลายเส้นกับ action อันนี้เพิ่ม action เข้าไปแล้ว เพิ่ม action ของสกิลอ่ะ ผมชอบ พี ซี มากกว่า <laughs> คือดาบนี่เป็นลูกรักมากนะครับใน พี ซี จนกระทั่งต้องไปลองเล่นนักรบนะครับ นักรบก็เลยกลายเป็นลูกรักไปโดยปริยายนะครับ เซิร์ฟล่าสุดนะ เซิร์ฟเถื่อนเสมือนแท้นั่นแหละนะ <laughs> เนาะ อืม คือจอมยุทธธรรมะนี่เป็นลูกรักผมเมื่อเมื่อตอนเซิร์ฟก็อดไลท์อ่ะนะฮะ เป็นตัว main เลยนะคุณผู้ชม อืม ให้ให้ mobile ชนะไปเลยกันสกิลนี้ เพราะว่าถึงแม้ว่า action มันจะไม่เท่ จะดูไม่คมเหมือนใน พี ซี นะครับ แต่มันก็ยังมีความเลื่อมๆของแสงของดาบที่ถ้าใครเห็นปกคลิปผมนะ ไอ้ที่มันเป็นดาบอ่ะอันนั้นอ่ะ ผมว่าเขาทำออกมาได้ดีอยู่นะคุณผู้ชม เออ ชอบชอบชอบ สกิลนี้ให้ mobile ชนะไปแล้วกันนะคุณผู้ชม อ่ะ ไปกันต่อครับผม อ่ากระบี่อาธรรมนะ สกิลแปดสิบสามนะครับ มาไปกันต่อ อ่า สกิลนี้ สกิลหากินของกระบี่อาธรรมเลยนะครับคุณผู้ชม อันนี้ เป็นสกิลที่มีดูดเลือดด้วยนะคุณผู้ชม ใครเล่นกระบี่อาธรรมพลาดไม่ได้นะสกิลนี้ อืม ส่วนตัวผมอาจจะไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการเล่น อ่า จอมยุทธอาธรรมสักเท่าไหร่นะครับ เคยเล่นแค่เป็นดาบเนาะ เป็นกระบี่นี่ใน พี ซี ความจำเลือนลางนั่นแหละ คือเคยเล่นแหละ แต่ว่าผมจำแทบไม่ได้แล้วนะฮะ อืม แต่ด้วยลมผมว่าอาธรรมอ่ะทำออกมาได้ดีเลยนะครับ mobile อ่ะ นะครับ อืม เนี่ยสกิลนี้ก็ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ไวด้วยนะ สะบัดดาบทีคือได้ทั้งสองฝั่งนะฮะ อืม อ่า อันนี้ก็ไม่น้อยหน้าธรรมะเลยนะครับคุณผู้ชม skill นี้ เฮ้ย เพิ่งสังเกต คือธรรมะมันจะเป็นหางจิ้งจกโผล่ออกมาสามหางใช่ปะ <laughs> หางมังกรนะครับ อาธรรมมันจะตกมาจากข้างบนด้วยเพิ่งสังเกตเลยคุณผู้ชม ผมนึกว่ามันออกมาจากข้างล่างเหมือนกันนะ เฮ้ย ถ้างั้นในเชิง พี วี พี อะผมว่าอาธรรม skill เนี้ยได้เปรียบกว่าธรรมะ เพราะว่าเวลาเราเราเล่น พี วี พี อะเราจะโฟกัสข้างล่างกับตัวละคร อ่าศัตรูเนาะ ถ้าต้อง พี วี พี กันจริงๆอ่ะ แล้วถ้า skill มันออกโผล่มาจากข้างบนอ่ะ มันจะรับตัวได้ยากกว่าที่ skill ที่โผล่มาจากข้างล่างเว้ยคุณผู้ชม เออ ถ้าข้างล่างเราอาจจะเห็นแบบจุดแล้ว แต่ข้างบนด้วยความที่อ่ะดูเต็มๆอ่ะมันก็ไม่เห็นอยู่ดีแฮะ ด้วยความที่รู้สึกว่าเราโฟกัสตัวละครฝั่งตรงข้ามอ่ะ ข้างบนเราจะแอบมีความ unfocus แบบนิดหน่อยอ่ะ เออ ผมว่า skill นี้ถ้าเป็นอาธรรมน่าจะรับมือได้ยากกว่านะครับ ถ้าเป็น พี วี พี นะ มา ไปกันต่อครับผม อืม เอาเรื่องมีออร่าด้วยคุณผู้ชม เออ ดีนะ ดีนะ อันนี้ดีเลยคุณผู้ชม อันนี้ดีเลย ร้อยสี่กระบี่นะครับ อืม มา มาดาบกันบ้างคุณผู้ชม อืม อืม เป็นดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงนะตอนฟันลงมา อืม อันนี้อาจจะลง detail ให้เยอะไม่ได้นะ เพราะว่าผมยังไม่ได้ลองเล่นนะครับ อืม แต่ภาพรวมแล้วคือดี คือใหญ่ คืออาธรรมในใน mobile นี่ค่อนข้างเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับ เนาะ อืม skill นี้ด้วยนะคุณผู้ชม รู้สึกว่ามันแอนิเมชันไวกว่าใน พี ซี เยอะคุณผู้ชม skill นี้ใน พี ซี มันจะค่อยๆค่อยๆฟันแล้วก็ฟันทับลงมา อันนี้จะรวบสองเส้นเกือบจะพร้อมกันเลยเนาะ รู้สึกว่าไวอยู่นะ skill เนี้ย โดยรวมแล้ว mobile ทำออกมาได้ดีนะครับ อันนี้ mobile ชนะ ผมจำได้ละ ผมเคยเล่นของอ่าอาธรรมใน พี ซี อยู่นะฮะ อ่า มีการยืดระยะนิดนึงเนาะ คือถ้าเป็นใน พี ซี มันจะมันจะจบแค่ตรงนี้นะ มันจะไม่มีพุ่งไปข้างหน้านะครับ อันนี้ถือว่า อืม น่าจะเป็นการปรับให้มันเก่งขึ้นแหละคุณผู้ชม อืม ก็ไกลขึ้นนะครับ ไกลขึ้น แต่การใช้งานจริงเสียดายอะผมยังไม่ได้ลองเล่นนะ เลยลง detail ให้เยอะไม่ได้นะครับ มาไปกันต่อ อืม อืม พอเป็นอาธรรมแล้วผมรู้สึกว่าใน พี ซี เหมือนจะสวยกว่านะ เพราะผมไม่ไม่ไม่ ไม่ชอบไอ้หยักๆนี่สักเท่าไหร่นะ <laughs> เออพอเป็นอาธรรมแล้วดูดีๆผมชอบใน พี ซี มากกว่า อืม skill สะอ่า skill ดาบร้อยสี่นะคุณผู้ชม อ่ะไปกันต่อครับผม โอ้มาแล้วคาร์เพลิง นี่ไง อัญเชิญ ดาบกระบี่ เจ็ดเล่มนะ กระบี่เจ็ดสาวน้อยคุณผู้ชม อืมเก้าเจ็ดอาธรรมไกลเท่ากับร้อยสี่เลยเหรอถือว่าไกลนะเนี่ย อืม ร้อยสี่สิบสามของจอมยุทธธรรมะ อืมไม่ได้ว้าวขึ้นนะผมรู้สึกว่า รู้สึกว่า มันไม่ค่อยต่างจากใน พี ซี อ่ะ <laughs> มันเลยไม่ค่อยมีคอมเมนต์นะ แต่ถ้าถามว่าชอบอันไหนมากกว่าผมชอบ mobile มากกว่าครับผมอันนี้ รู้สึกว่าพอเออพอพอ skill เนี้ยเห็นชัดๆแล้วรู้สึกว่า mobile สวยกว่าใน พี ซี คือใน พี ซี ผมผมมองไม่ทัน <laughs> ผมเห็นมันเป็นก้อนๆสีเหลืองๆขึ้นมาเฉยๆอ่ะมันดูกระบี่ไม่ทันนะ ดูกระบี่ดูดาบเจ็ดเล่มนี่ไม่ทันเนี่ย อืมการไล่รำของกระบี่ อืม skill นี้ผมให้ mobile ชนะ ไปไปต่อฮะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืม ผมว่ามันเท่ขึ้นนะ skill นี้เท่ขึ้นว่ะ ร้อยสามสาม ร้อยสามสามจอมยุทธธรรมะนะครับอันนี้ เออเท่ขึ้นนะเท่ขึ้นเท่ขึ้น เออเอออันนี้มันมันดูเท่ขึ้นอ่ะ <laughs> อันนี้มันดูเท่ขึ้น อ่ะใจก็ยังอยู่ธรรมะอยู่ เดี๋ยวต้องรอรอดูอาธรรมนะเป็นยังไง ว่าผมจะย้ายเป็นอาธรรมไหมย้ายไปลองเล่นอาธรรมไหมนะยังให้ธรรมะอยู่นะครับ skill นี้ยังเท่โดนใจเหมือนเดิมยังเป็นลูกรักเหมือนเดิมนะตอนนี้ อ่ะ skill สุดท้ายของธรรมะ อืม มันเหมือน skill เจ็ดสิบหกของอาธรรมเลยอะคุณผู้ชมตอนฟันรอบแรกอะถ้าสังเกตดูดีๆนะ <laughs> ฟันเป็นสามแฉกก่อน ชึบชึบชึบแล้วก็พุ่งออกไป มันคือ skill เจ็ดสิบหกของอาธรรมอัปเกรดด้วย skill เนี้ย <laughs> ชนะไป mobile ชนะไป หล่อเท่ลูกรักเราจะอวยนะครับอันนี้ <laughs> เราต้องอวยลูกรักหน่อยจอมยุทธธรรมะนะครับ แต่มันก็เท่กว่าใน พี ซี อยู่ดีปะ อืมโดยรวมโดยรวมผมว่ามันมันเท่กว่า พี ซี อ่ะโดยรวมแล้วกันนะโดยรวมๆแล้วถ้ามองภาพรวมแล้วรู้สึกว่าเท่กว่า พี ซี เนาะ อืม มา เรามาดูอาธรรมกันบ้างนะฮะ เป็นยังไงเอ่ย อืม เชี่ย เชี่ย เอาอีกแล้ว เฮ้ยมันทำได้ดีกว่าอาธรรมไปได้ทำได้ดีกว่าธรรมะนะเนี่ย ผมจำได้ว่า skill หนึ่งร้อยสี่สิบสามของอาธรรมใน พี ซี ไม่เท่ขนาดนี้ ไม่ดูไม่ดูดีขนาดนี้ <laughs> ไม่โดนใจขนาดนี้ วิมันมาว่ะ อืมร้อยสี่สิบสามอาธรรมมันมาว่ะคุณผู้ชม อืมเท่ดีนะเท่ดีนะ รู้สึกว่าเท่กว่าธรรมะด้วยอะ คุณผู้ชมว่าของธรรมะกับอาธรรมร้อยสี่สิบสามอ่ะ อันไหนดีกว่ากันนะอันไหนชอบชอบอันไหนมากกว่ากันเอางี้เลยดีกว่าเรามาวัดกันเลย <laughs> คอมเมนต์มาหน่อยคุณผู้ชม ผมอยากรู้ว่าอันไหน ดูเท่กว่ากันในสายตาคุณผู้ชมเนี่ย มาไปกันต่อเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินอุ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่องอีกแล้ว <laughs> เอาเรื่องอีกแล้วอุ้ยคาร์ดเพลิงก็ทำมาดีว่ะเฮ้ยนี่มันอวยคือ คือทีมงาน คือทีมงาน mobile เป็นลูกรักอาธรรมเหรอ <laughs> อุ้ยผมว่า skill อาธรรมมันสวยกว่าว่ะคุณผู้ชม อ่ะมาดู skill สุดท้ายคุณผู้ชม เฮ้ย มันมันดีทั้งสาม skill เลยเนี่ยคุณผู้ชม เฮ้ยมันทำมาดีสาม skill เลยอะอันเนี้ยดูดิ ดู texture ของตา texture ของ skill ในการที่มันร่ายแล้วมันพุ่งออกไปอ่ะ คือ อาธรรมมันคือลูกรักทีมงานเว้ยคุณผู้ชม เนี่ยมันไม่ยอมอ่ะทำไมทำธรรมะไม่ดีอ่ะ เนี่ยธรรมะรู้สึกเฉยๆเลยนะดูดิ ดูดิคุณผู้ชม เฮ้ยทีมงาน ไม่แฟร์ว่ะคุณผู้ชมร้องเรียนได้ปะ <laughs> ร้องเรียนทีมงานได้ไหม คือทำมาทำออกมาได้สวยกว่าเฉยเลยอะ เนี่ยคือความสวยงามคืออาธรรมมันสวยกว่า คือถ้าการใช้งานนี่ผมไม่เถียงนะครับว่าธรรมะมันดีจริงไม่งั้นไม่เป็นไม่งั้นมันไม่เป็นรูปลักษณ์ผมหรอก จริงๆคุณผู้ชม เนี่ยเห็นไหม โอ้โหดูแอนิเมชันกี่ layer กี่ชั้นน่ะปึ๊บฟับปึ๊บฟับปึ๊บฟับธรรมะมีแค่เนี้ย โอ้ยน้อยใจอ่ะคุณผู้ชม <laughs> น้อยใจจัง อ่ะ skill สุดท้ายคุณผู้ชม เนี่ยโอ้โหเป็นควันค่อยๆลอยค่อยๆ fade ออกไป ดูธรรมะดิ โอ้โห นอยอ่ะนอยอ่ะ <laughs> นอยว่ะ จบแล้ว โอเคครับสำหรับ preview อาชีพ จอมยุทธนะครับจอมยุทธไม่ว่าจะธรรมะหรือว่าอาธรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นดาบหรือกระบี่นะครับก็จบไปเพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับก็อย่างที่ เราดูดูกันเมื่อกี้เนาะคุณผู้ชมว่าสรุปแล้วจอมยุทธอาธรรมหรือว่าจอมยุทธธรรมะนะครับอันไหน skill สวยกว่ากันนะครับคุณผู้ชม เนาะเออช่วยคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้หน่อยผมคาใจมากคือผมเป็นสาวกธรรมะไงนึกออกป่ะแบบคือผมจอมยุทธธรรมะทั้งใจอ่ะแล้วพอมาเห็น skill อย่างนี้แล้วแบบ นอยอ่ะทำไมทีมงาน ลำเอียงยังวะทำอาธรรมออกมาได้ดีกว่าเฉยเลยคุณผู้ชม <laughs> ทำไมอ่ะอาธรรมได้ rework ทำไมไม่ rework ธรรมะโอ้โห นอยก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเพียงแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับคุณผู้ชมจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ